แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดนิดแต่ดูเธอ
คุณพาผมมาที่ไหนเนี่ย
เราก็พาพี่มาตามที่พี่ใฝ่ฝัน
เอ้ยแป๊บนึงลืมลืมสวัสดีครับสวัสดีครับเออเดี๋ยวเขาไอ้นี่เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่าเป็นเราอะ
พาพี่มาในสิ่งที่พี่อยากเจอสิ่งที่พี่เฝ้าฝัน
ผมมาซื้อบ้านเองคุณ
มึงเพิ่งขอโบชัวเขาเมื่อกี้
ผมร้องเพลงได้เลยคุมเล็กคาลูคุมเมื่อคืนละคุลีแป๊บนึงมึงไม่ทักกูซะหน่อยว่ากูร้องเพลงเฮียอะไรคุกคิกคุกคัก
อ่ะแล้วพี่ ใช่คุ
ผมบอกเลยว่าแถวยาวมาก
ครับ มากขนาดนี้วันธรรมดานะอ๋อ
เขาซื้อเอาอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อ๋อวันนี้อ๋อน้องแก้วเขาแจกใช่ไหมครับ
อันนี้เราได้ของใครปะ
แก้ว
มันเป็นสุ่มครับ
เอออ๋อเป็นสุ่มเป็นแบบ
ใครก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใครก็ได้โอ้โหแล้วเราซื้อเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหพ่อไม่ทุบพ่อไม่ทุบพ่อไม่ทุบเหรอ
เราซื้อเป็นพันแล้วมั้งน่ะ พ่อไม่ตีเอาเหรอไอชอบใครสุดชอบใครสุด
ใครโอโอชิใคร
จ๋า
ไอ้นะ
จ๋าครับ
จ๋า
จ๋า
วีเจจ๋า
มีนี่ไหมมีโฟมดไหมเขาแถมโฟมดไหมข้างใน
ไม่ใช่จ๋าคือคนไหนขอดูได้ไหม
เออจ๋าทุกคนไหนขอดูหน้าหน่อยดิ
พี่ไม่รู้ไม่รู้จักเลย
คือผมมันไม่รู้เลยไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ บีเอ็น
นี่
เค เลย
ล่าสุดเขาดูไอ้นี่คนเดียวเลยไอ้เจนนี่ปาหนันคนเดียวเลยไม่รู้จักใครเลย
ใครวะ คนไหนอะอ๋อคือคนนี้คนนี้
โอ้ยน่ารัก โอ้น่ารักจ๋า
อุ้ยตันตันรักอะ
เออจ๋า
ตันรัก
แจกบัตรคาราบาวโดนนะ
มีมีบัตรคาราบาวด้วยเหรอ เฮ้ยแล้วคนขายน่ารักมากเลยอะ
เราอยากรู้ว่าเขาขายอะไรเลยแค่นั้นน่ะ
เออ
น้ำ
น้ำแล้วก็พวกของกินใช่ครับ
กาแฟอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
อ๋อเราซื้อเบียร์ต่อแถวซื้อเบียร์ป่ะไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีมั้งไม่มีหรอก
จะถามว่าข้างในนี้เป็นอะไร
เออไอ้ข้างในมันเป็นไรอ่ะ
มันเป็น theater ครับไว้สำหรับ
โรงหนังเหรอ
อ่า member พวกนี้แสดงจะมีทุกเสาร์อาทิตย์ครับสองรอบ
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อจะมีคน
ก็เหมือนมินิคอนเสิร์ตอะครับ
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่
มาร้องเพลงกันในนั้นเหรอ
ใช่ใช่ครับ
จริงเหรอแล้ว
แล้วใครแล้วใครที่จะได้เข้าไปดู
เขาจะมีซื้อให้ซื้อบัตรใช่ครับแล้วก็สุ่มสุ่มเลขที่นั่งเอา
อ่า อ่าอ่า
ใครได้ก็เข้าไป
โอ้ย
เราเคยเราเคยได้ไหมเราเคยได้ไหม
ได้เคยป่ะ
ยังครับ
บี เอ็น เค มีใครบ้าง
ไอ้นะ
บี เอ็น เค มีใครบ้าง
ก็นั่นไงเจนนี่เจนนี่อ่ะเจนนี่เทียนโพอ่ะ
อ๋อเทียนโพอยู่
เทียนโพไง
ไป <laughs> เราโอชิใครที่เราอยู่เนี่ย
เอ้ยแต่ผมโออิชิเลย
อะไรนะโอชิโอชิอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเหม็นไม่ทันแม่งสักทีนึง
โอชิใครโอ
ไม่คือผมมาโออิชิเลย
โอชิใคร
เอ้ยผมโออิชิคนเดียวโออิชิ
ใครโอชิโอชิใคร
คุณตันโออิชิไง
โอ้โห นั่นมันโออิชิ
ไม่ใช่หรอ
แล้วคือคุณตันพี่อ่ะ
อ่า
เขาขายหุ้นโออิชิไปกี่ปีแล้วก็ไปทำอิชิตัน โอชินี่คือแบบเราชอบใคร
โอชิแปลว่าอะไรวะเอ้ย
โอชิโอชิแปลว่าอะไร
โอชิแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าคนที่เราชอบครับ
คนเดียวหรือว่าหลายคน
แล้วแล้วคามิโอชิคือชอบที่สุดเหรอ
ใช่ครับคามิโอชิคือ
คือ
อ่ะ
ชอบที่สุด
คลั่งเลยคือคลั่ง
อ๋อเอางี้คามิโอชิใครคุณอ่ะ
crazy
ปันปัน
ปันปัน
น้องปันนะ
น้องปันปันไง
ปันปันน้องปัน
อะ
ปันหรือปันปัน
น้องปันน่ะ
ปัน บี เอ็น เค
อ่านะใช่ใช่ไม่เล่น
มา
เฮ้ยแต่เขาทำแบบสวยงามนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมอบางกะปิเขามีอะไรขายมั้ง
พี่ พนันกับผมป่ะพี่ว่าพี่คนเนี้ยโอชิใคร
ผมอยากรู้ว่าพี่ข้างหลังเขาโอชิใครวะ
ผมทายผมทายก่อนได้ป่ะ
อ่า
โอชิพี่เทลลี่
ผมว่าเขาเขามาขนาดนี้นะผมว่าพี่ออส พี่ออสมือเบส
ลึกเลยเหรอ
เดี๋ยวเราวันนี้เราลองสั่งทั้งข้าวทั้งน้ำของเขากินดูไหม
ได้แต่เขาไม่มีที่นั่งให้กินป่ะหรือว่า
ไม่เขาให้นั่งกินตรงนี้เลยนี่
อ๋อว่าแล้วไม่ทำที่กว้าง
เดี๋ยว เนี่ยก็นั่งกินกันไงใช่
อ๋อนั่งกินได้อ๋อ
ทำที่นั่งกว้างๆเนี่ยเพราะว่าเขามารอกันด้วยไง
มารอ บี เอ็น เค
มารอกูเนี่ย ไม่มีใครมาสักคนเลยวะชั้นสี่นะเดี๋ยวมอบางกะปิมากันแต่พนักงานผมกาดสายตาข้าวผมว่าจะจีบพนักงานดีกว่า
ได้ เดี๋ยวเราไปเอาที่รองแก้วกันดีกว่า
กูอยากได้ที่รองแก้วมากเลยอะ
ของใคร
ของไอ้นี่อะแก้วพี่ดีอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหไปซะลึกเลย
โอ้ยโคตรเก่าเลย
มิวสิกนี่
เอ้ย music ป่ะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เขาทำงานเขาทำงานเคยไปเต้นไหม
ตอนไหนครับ
ไม่เคยไอ้ที่
เต้นคุกกี้อ่ะ
ไปสวนสยามงานอะไรได้ไปป่ะ
ตอนนั้นเขาถ่ายมีผมไม่ได้ไปติดธุระพอดีแต่ว่าเขาเรียกไปเขาเรียกเขาเรียกไปทุกคนที่ส่งคลิปไปครับ
อ๋อเขาเรียกไปแต่
อ๋อวันนั้นพี่ก็ไม่ได้ไปพี่ติดอยู่งั้น
ติดธุระเหมือนน้อง
ติดคุกก็เลยไอ้เหี้ยเมาแม่งครับ <laughs> คูคูคูนี่
ใช่เหรอท่านี้เหรอ
แจ๊สไงหลวงพี่แจ๊ส
อ๋อแจ๊ส
ห้าจี อะ ที่มีแผ่นขายปะเนี่ย
แผ่น บี เอ็น เค
แผ่นองค์บากอะว่าจะมาดูแต่ภาคสองโคตรมันเลย
ไปตรง
<laughs> อันนี้ครับเป็นผู้โชคดีในคลิปเรานะครับต้องเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งสิทธิ์ค่ะ
อ๋อถึงได้ที่รองแก้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าห้าร้อยได้ได้เลยผ้าคลุมรถป่ะครับไม่ไม่มีเหรอ
อะไรนะเราได้เลย
ห้าผ้าคลุมรถไม่ใช่เหรอมาปวดเขาอีกไอ้เหี้ยเขามีแต่แฟนพันธุ์แท้ โอเคนะ
พันร้อยสามสิบ
ไม่น้องเขาแปลภาษาญี่ปุ่นอยู่ไง
อ๋อเอ้า
ก็เลยช้าเฮ้ยหรือว่าวันนี้ถ้าเราซื้อครบเนี่ยเดี๋ยวเราให้น้องเขาไหมเขาฐานให้ความรู้เรา
ใช่
เออต้องสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใครมาที่นี่
กินเยอะ
กินเยอะๆกินเยอะๆต่อแถวเขาใช้พลังนอนเยอะๆนะ
ๆกูไม่น่าเจอพวกมึงเลย
พี่เพจอะไรเนี่ยพี่เพจอะไร
จังดุงไงจังดุงไง ช่องจังดุงค่ะไป search เลย
พี่นี่
จังดุง Channel
พี่มาจากเพจอีจอย
ฮะอีจอยเพื่อนอีจันนะ
โอ้
<laughs> สวัสดีครับผมชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อ
ได้ไหมหรือว่า
บอกไม่ได้ฮะบอกไม่ได้
บอกได้บอกได้แต่ไม่อยากบอก
ชื่ออะไร โอเค
จะโอเอชิหน่อยกู เออแนะนำมาไหนครับ
<laughs> ตอนนี้แนะนำจริงๆแล้วอ่ะคือมันจะมีเมนู signature ที่ซื้อปุ๊บแล้วก็จะได้สิทธิ์ไปเลย
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่มี
ได้ อ้าว
ทำไมอ่ะ
หมดค่ะ
อ๋อแก้วหมดแก้วหมดแก้วหมด
งั้น แก้วหมดแก้วหมดเหรอ
คือตอนนี้ที่เรามีอ่ะคือไม่ใช่ signature เลยสักตัวเดียวเราก็จะต้องบวกราคากันนะคะอะไรก็ได้ให้ได้สองร้อยห้าสิบบาท
ครับผม ครับผม
ครับได้ได้
อ๋ออ่าได้ได้
ก็มีหนึ่งสองสามนี้พร้อมกับข้าวปั้นอีกสามเมนูนี้ค่ะ
เอ้าก็พอดีคนละแก้ว
อ่าคนละแก้วแล้วก็ข้าวปั้นคนละลูก
เขาปั้นคนละลูกเขาเรียกลูกป่ะครับนะชิ้นดีกว่า
ข้าวปั้นเขาเรียกว่าโอนิกิริ
โอนิกิริคารุคุรุคูคูรุใช่ป่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อโพส
โอ้โหกูจะโออิชิเขาหน่อย
รวมเป็นหกร้อยบาทค่ะ
โอ้ยหกร้อยบาท โอ้โหไอ้เหี้ย
เอาควักควักดิ
นะ
ควักดิ
หกร้อยบาทต้องได้ผ้าคลุมรถแล้วนะที่รองแก้วไม่เอานะ
จริงๆหกร้อย หกร้อยบาทนี้ต้องได้น้ำเปล่าขวดใหญ่สองขวดแล้วนะ
ใช่ปกติผมได้น้ำเปล่าขวดใหญ่นะ
หนึ่งร้อยบาทนะคะ รับมา
อ๋อ
เอาโหเสียด้วยแล้วก็ต้องไปรอตรงโน้น
เดี๋ยวเราไปลองนู้นลองนู้นได้เลยป่ะครับเนี่ยอ๋อไม่ใช่อ๋อต้องขอใบเสร็จ
ไม่ใช่อ๋ออันเนี้ยเหรอซื้อข้าวปั้น
อันนี้ครับข้าวปั้นเซเว่นป่ะไม่ใช่อ๋อทำมาโดยเฉพาะเลย
บี เอ็น เค
ว่าโอชิคนนี้หรอมั้ง
ว้าวใครอ่ะขอดูหน่อย
ใครอะได้ใครอะโอ้ยโอ้ยดอกดอกลึกดอกลึกดอกลึก
ได้ ไม่ใช่นั่นลุ้นไพ่แล้ว
อ๋อเหรอ ดีครับอยู่ทุกวันเปล่าครับเนี่ย
หยุดวันพฤหัส
อ๋อครับ
มึงมา บี เอ็น เค มึงก็ถามถึง บี เอ็น เค ดิพี่
ฮะ
มา บี เอ็น เค
ก็ตอนนี้ยังไม่เห็น บี เอ็น เค อ่ะ
ไอ้ใบนั่นนะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นดีกว่าไม่ได้ใครและดูไม่ได้คนหวานเจี๊ยบเลย
เออ ใช่โซดาขึ้นมาเลยอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
โอ้ย
ดูไปอ่ะ
ข้างล่างมีโรงพยาบาลนะไอ้เหี้ยเบาหวานขึ้นอยู่แล้วมั้งกู
นี่นะคือเมนูน้ำเขานะก็เป็นอย่างนี้ ใช่ป่ะ
มาละคุณ
ครับผม
เราได้อาหารมาแล้วมันเป็นเหมือนน้ำโซดาของเขาอะนะเฮ้ยแต่ว่าเราลุ้นดีกว่าว่าเราได้ใคร
โซดา อ่า
อันนี้คือสำคัญเลยวันนี้ถ้าใครเขา
เจนนิสผมไม่ให้นะเจ้าเจนนิสน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคนแรกได้ใครวะใครอ่ะ
วุ้ย
อุ้ยเขาน่ารักว่ะใครอ่ะ
แคน
น้องแคนน้องแคน
เฮียแคน
น้องแคนครับผมคนแรกคนแรก
แคน
เอ๊ได้น้องแคนครับวันนี้ครับเราได้ความรู้จากน้องคนนี้ครับเราก็เราตอบแทนอย่าลืมไปดูเพจพี่นะ
ให้ให้ ใช่
Channel YouTube จังดุงแล้วก็เพจอีจอยเพจอีจอย
อีจอย
search ไปขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับความรู้ให้ด้วยนะโอ้ยแคนแคนว่ะเฮียแคนแคนว่ะ แคนสองอันเลยอ่ะ
กูอยากได้เจนนิสน่ะไม่ได้เลย
นี่กูไม่ขาดแคลนเลยเนี่ย
เนี่ย
อยากได้เชอปอนที่เป๋งเลย
เชอปาง
ฮะ <laughs> ชิมน้ำเขาหน่อยไหม
อันนี้อร่อย
อะไรอ่ะ
เป็น mango อ่ะบูฮาวาย
บูฮาวาย เอ้ยน้ำเขาอร่อยว่ะ
อร่อยอร่อยนะ
เอ้ยน้ำอร่อยน้ำอร่อยแล้วก็อีกที่หนึ่งที่เอ็มคอเทีย
ก็จะเป็นไลฟ์สด
จะเป็น ไลฟ์สดตู้ปลาอะไรของเขาอะเออไลฟ์สดตู้ปลาอะไรของเขาอะ
อ่าเป็นตู้ปลาไลฟ์สด ไลฟ์สดในตู้ปลาก็จะใส่เครื่องออกซิเจนแล้วก็
ใช่แล้วก็แล้วก็ให้อาหารปลากันนั่นมันบางแสนมั้งกูว่า
ใช่
<laughs> มึงปนได้มั่วมากเลยอะ
ที่หวานปืดขึ้นปากเบาหวานแตกเลยนะเมื่อกี้นะดูดทีเดียวเป็นเบาหวานกี่คน
ดูดิ ดูทีเดียวเป็นเบาหวานยันคนข้างๆอะ
<laughs> เรามาลองกินข้าวเขาดีกว่า
ข้าวข้าวปั้นอ่ะลองดูดิอร่อยป่ะ
อ่านี่นะครับข้าวปั้น
ลองดูดิ
เป็นไง
แป๊บนึงนะข้าวปั้นจริงๆไม่มีไส้เลยอ่ะลองกินดูลองกินดูอ่ะโอ๊ย อ่ะก็ต้องกินเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะก็ต้องกินอีกเห็นป่ะ <laughs> หน้าแซลมอนแซลมอนนิวซีแลนด์
ว่ายอยู่แม่น้ำเลย
ยังสึเกียงนี่ว่ายมานี่แสนแสบ
ยัง อ๋อ
ขึ้นเมื่อเช้านี้
เนื้ออะไรแน่นไงนะ
เนื้อย่างเนื้อย่าง
มาลองอีกอันนึงดีกว่าเป็นหมูทงคัตสึ
โอ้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 
เฮ้ยเนื้ออร่อย
โอ้ยเฮ้ยอันนี้อร่อยอร่อยครับอร่อยครับเออทงคัตสึหมูแน่นๆเลย อร่อยอยู่นะ กินป่ะกินป่ะถ่ายรูปไว้ให้อ๋อไปได้เดี๋ยวพี่มาดิ นี่เตะบอลมามั้งเนี่ยสงสัย
เดี๋ยวก่อนนะเล่นอะไรอะดูวงแขนก่อนนะ เล่นอะไร
ไอ้เหี้ย ตบทีนึงนี่ล่วงสี่คนเลยเนี่ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมึงใครเนี่ย
เออเอาก็ไม่ได้เพื่อนเหรอ
มันเพื่อนมึงไหมเนี่ย
เอาไม่ใช่
เอาเอาวันนี้กับ บี เอ็น เค Cafe ที่เดอะมอลล์บางกะปิถือว่าน้ำชูโรงเขาแต่ว่าข้าวปั้นเนี่ยก็กินเป็นก็อร่อยอยู่ทงคัตสึ
ใช่ เอามา
ปิดรายการปิดรายการให้ผมหน่อย
เอ่อฝากกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผม
อ่าสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี
เอ่อ อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับมึงใครเนี่ยโว้
ใครรู้จักเหรอ
เพื่อนมึงไหมเนี่ย
ใช่
โอ้ยเฮียอะไรนะเพื่อนเพื่อนพี่ปะเนี่ย
เพื่อนพี่อ้นหรือเปล่า ยินดีผมขอถ่ายรูปอีกครั้ง
ได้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 